ดีอสวัสดีครับวันนี้ที่รอคอยปีเตอร์โบสกับน้องเอิรนแล้วก็ทีมงานของสิงห์ทุกคนนะครับเรากำลังจะไปสนามซ้อมคอปแฮมนะครับซึ่งเป็นสนามซ้อมที่จะได้เจอกับนักเตะเชลซี เขาบอกว่าเป็น good players นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอใครนะน้องเกิร์ลอยากเจอใครไหมอยากเจอซิวาอ๋ออยากเจอเตียโก้ซิวาร์น้องๆอยากเจอใครน้องๆอยากเจอใครครับวันนี้ครับน้องๆในนี้เป็นทีมที่ชนะกิจกรรมสิงห์ว o วออ o ฟุตบอลสก l ลชาร l เลนต์มาสวัสดีครับสดีครับเมสันเมาส์ครับเมสันเมาส์มันไม่อยู่นะสิเจอเอนโซ่เอนโซ่ครับเอนโซ่โอ้แต่เอนโซ่เจ็บอยู่ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่าถ้าแบบเลือกคนเดียวอยากเจออยากเจอใครพี่ใหญ่พี่ใหญ่วันนี้อยากเจอนักเตะคนไหนกันอยากเจอเตียโก้ เป็นคนฮอตที่สุดวันนี้เตียโกซิวาไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าถึงแล้วครับสนามซ้อมคอปแฮมนี่มาถึงแล้วตะกี้ตอนลงจากรถมาเห็นนักเตะเชลซีเข้าไปในสนามสองคนก็คือมาโลกุสโตกับลีวโควิลโอ้คานนชูคุเมกา ว้าวอย่างพีคตะก,กี้เดินมาเจอคานนี่ชุกอูเมกาเป็นไงบ้างโอ้ตัวสูงมากคนนี้คือลีอปาร์เกอร์นะครับพิธีกรเชลซีทีวีเวลาบอลลงเตะแลตะโกนเรียกชื่อนักเตะนี่แหละเสียงคนนี้แหละ You guys ready? Yeah. Follow me then, come on, let's oh, do it. So we're going go to go, just Cena. So this is basically, we're going to take the path down to the security gate and then we'll go down towards the men's building, that mm -hmm. way. This was, a, there was like a bungalow, a small oh. house that a family lived in uh, and then they eventually bought the land and built this. So this was built in the summer of 2011 when Andre villas Baras was the uh, -huh. uh and it was used by Roman and family and for everything that they did. Mm -hmm. So, beautiful place, beautiful place. Um, and then they'd have like player meetings and manager meetings and all sorts of things. So it was um, yeah, beautiful. And then obviously since the ownership changed, we now use this and we do some Maurizio Pochettino's first interview we did in this house. We do a lot of uh -huh. interviews and features with players and managers here and lots of filming. So it's a, it's a beautiful studio space we use now. So. Thank Very you. Different. Thank you, Lee. Yeah. Academy building, so boys from the age of 8, 9 up until the under 21s mm -hmm. are based here. Mm -hmm. and they built this building in 2009 to make it as similar as they possibly could to the first team building. All the facilities are very similar. This is their match pitch as well, so under 18s, under 21s games are here. เ uh, played UEFA Youth League g a m e ท here So you've had people like Mason Mount How m a หลายๆพีชช์ค hmm. ุณคิดว่าจะมีที่ e ี e มีกี่พ a ชช์20พีชช์40พ t ชช์ e ้าว40พี e ช์ Lee Parker ครับเขาบอกว่าท uh> like ี่คอปแฮมมีพิชหรือว่าตัวสนามั้งหมด40พี่ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบ10ปะว่าหลบจมอย่างไา้ตาน่าจะ10ใช่ครับนี่สุดโหดแล้วนะนี่40 40นะเอาวะอย่างน้อยนี่คือสิ่งที่ เสียมีเขาทำไว้ให้เราลีปักเกอร์เขาบอกตัวนะครับว่าตรงสนามซ้อมของโซนเยาวชนเนี่ย mm hmm. มีผืนหญ้าแบ่งเป็น2โซนหญ้าจริงกับหญ้าเทียมเพราะว่าบางทีเรื่องของสภาพอากาศมันก็คาดเดาไม่ได้ถ้าเกิดแบบฝนตกอากาศไม่ดีพวกนี้มันก็ต้องเลือกใช้หญ้าให้มันเหมาะสมด้วยถือว่าละเอียดถือว่าละเอียด นี่คือสนามซ้อมของดาวรุ่งเอาไว้ซ้อมในยามที่สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับซึ่งตรงนู้นเนี่ยมีพวกโซนให้แบบเตรียมถ่ายรูปเป็นเพียบเลยเห็นไหมครับนี่โซมให้ดูนี่เวลาพวกถ่ายรูปเปิดตรงเปิดตัวหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็มาถ่ายกันตรงนี้แล้วก็มองเห็นตรงนู้นไหมครับไกลๆมันจะมีรูปจอห์นเทอร์รี่อยู่นี่ละครับคือรูปจอห์นเทอร์รี่ที่เขาบอกว่าเอาไว้สร้างอินสปิเรชันให้กับบรรดานันกเตะด,ดาวรุ่งของเชลซีให้ ดารุ่งเห็นรูปจอเทอรี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอนาคตข้าก็ามีโอกาสเป็นเด็กปั้นจากคอปแ้มและเติบโตไปสู่ชุดใจญ่เหมือนจอเทอรี่ได้เช่นกัน <Okay. S 1> 4คนนี้ครับ <Okay. S 1> คือผู้ชนะกิจกรรมสิงห์ l d of Football Skill Challenge นี่เลยทางสิงห์เขาจัดให้พาน้องๆ4คนมาสนาบซ้อมคอบแ้มด้วย Who's the best your teammate during play with Chelsea? Oh, God. impossible to say one. Um, you know, I've, I was at the club for nine and a half years, so I saw many. I, you know, I was lucky mm. enough to play with so many great players um, from every part of the world. Really, uh, you know, uh, obviously the English one, J T and Frank and Ashley, and but also uh, coming from Italy, Gianfranco, Roberto Di Matteo, Giampaolo mm. Zola. Uh, from, you know, from France, Versailles, and, Boeuf and Yishish, the birth and the Champs. So, I mean, the list is, is so long, um, uh, so it's difficult to say one. But, uh, you know, overall, it's been a fantastic period. Mm -hmm. uh, Carlo, in, in Thailand, Thai people call you uh, Spider-Man. Spider-Man? Yes, because yeah, you have a good reflex, good agility, and positioning. Uh, you look like more than two hands. <laughs> uh, so, how, how do you feel when people in Thailand call you Spider-Man? As long as you're in a positive way, I don't mind. Happy, happy with that. Oh, thank you. I'm gonna, I'm gonna buy a new suit now. <laughs> the big spider. Yeah. Okay. Thank you. Hello. See ya. Oh, oui. tiago. Oh, tiago, Oh, tiago, น oh yeah. like oh. ี่ครับนี่ครับน er> ักเตะเชลซีมากันแล้วนี่เบตติเนลลี่เฮลโลเฮลโลเบตติเนลโอเค เตียโกแค่ให้คุโอ้เตียโก I love you so much เบนเชล oh, oh champion of Europe ส ma ุดยอดครับโอ้นี่ครับนักเตะเชลซีที่มากันมาคัสเบตติเนลลี่โรเบิร์ตซานเชสเบนชชวลเตียโกซิวา

Jen, do you want to turn this side and then play the the side, is that OK? I know there Different side, although the guys i are got and Final game of Stamford season. Jim, let's start with you mate. Um, us all just how you got to play Yeah. <laughs> South. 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 yeah. South. yeah. South. yeah. Did you I not Mr. Ben uh, what do you think about the team future? Yeah, I think uh, very bright. I think we've um, got a great team, great manager. Um, I think, like I said, the end of the season now has really showed what, uh, you know, what we can do as a team. You know, we can beat anyone on our day. It was always the consistency that was the question. So I think it's coming at a good time. Um, now, going into next season, should be high, um, and you know, I think we can achieve great things next season and, and going forward. Any other questions, guys? Tiago, you got another one? Yeah. you can try it. It's yeah. English is very good. You can, you can okay, Tiago, uh, uh, what is the unforgettable moment during your play with Chelsea? for yeah, I mean, the game, you know, the game. it's just for me, it's fantastic. Now my last name is not used, but have. He arrived at Legend. I think he literally leaves a Chelsea Chelsea Legend. Yeah. Got the best yeah. you. Uh, when you you left uh why why you choose Chelsea team? Why you choose Chelsea as well okay. not swear. <laughs> <laughs>

อี้ยอียซอมาเตียคหลเตีกเป็นไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศสนามซ้อมคอปแฮมบอกเลยว่าโอ้โห โคตรฟินนะครับมันเหมือนกับความฝันที่เป็นจริงเลยที่ได้ไปเจอตียโก้ซิลวาได้ไปกอดได้ไปร่วมอำลาแบบนี้ต้องขอบคุณทางสิงห์เ l d ร์ออฟฟุตบอลจริงๆครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทางสิงห์เนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์หลักของเชลซีมานานหลายปีแล้วด้วยนะครับขอบคุณทางสิงห์จริงๆนะครับโอกาสหน้าอีพีหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูแมชเดย์อาลาตียโก้ซิลวากันต่อรวมไปถึงบรรยากาศปีเตอร์โบส์ลงไปเฝ้าเสาที่สนมฟอร์ดบริดด้วยห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกด like, กด share, กดดล์ชร subscribe Like เป็นังใจ ให้ด้วยนะครับปีเตอร์โบสขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะชอบกันนะสวัสดีครับ